สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัศมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ตเวทีแสงสีเสียงดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์จัดสรรตามงบประมาณพร้อมโปรโมทงานทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC ที วี Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาดหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัดติดตั้งแอร์บ้านแอร์โรงงานติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิดติดต่อสอบถามได้ที่เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สำนักทะเบียนอำเภอเมืองสมุทรปราการคึกคักคู่รักแห่จดทะเบียนสมรสวันวาเลนไทน์ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด กว่า หนึ่งร้อย คู่ที่ห้องสำนักทะเบียนที่ว่าการอำเภอเมืองสมุทรปราการนำโดยนายวัฒนาเจริญจิตนายอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการมีคู่รักหนุ่มสาวคู่รักทอมดี้และคู่รักต่างวัยมารอต่อคิวเพื่อจดทะเบียนสมรสในวันวาเลนไทน์ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด กันตั้งแต่เช้ารวมกว่า หนึ่งร้อย คู่โดยมีนางฐานธรเจษฎากุลทวีปลัดอำเภอเมืองสมุทรปราการเป็นผู้ลงนามในทะเบียนสมรสพร้อมด้วยนายกวินสายวณิชปลัดอำเภอเมืองเจ้าหน้าที่สังกัดสาธารณสุขอำเภอเมืองพร้อมใจกันแต่งกายโทนสีชมพูร่วมเป็นสักขีพยานและมอบใบทะเบียนสมรสและของที่ระลึกเป็นตุ๊กตาหมีน่ารักที่ผู้ใหญ่เสน่ห์โพอรุณผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลบางปูใหม่สนับสนุนมาให้กับคู่รักทุกคู่อีกด้วยโดยมีนายสุรศักดิ์เหมรักษ์และพิมพรเหมรักษ์คู่รักที่มาจดทะเบียนเป็นคู่แรกได้เปิดเผยตนรู้สึกดีใจที่ได้มาจดทะเบียนสมรสที่สำนักทะเบียนอำเภอเมืองสมุทรปราการตนเดินทางมาจากจังหวัดพังงา มารอจดทะเบียนคือตนได้ข่าวว่าสำนักทะเบียนอำเภอเมืองสมุทรปราการจัดกิจกรรมคู่รักที่มาจดทะเบียนสมรสคู่แรกในวันวาเลนไทน์ก็จะมีของที่ระลึกให้และคำอวยพรดีๆจากปลัดอำเภอ
พศสองห้าหกแปดนะคะ เวลา ศูนย์แปดจุดสี่สาม นะคะ เอ่อเกี่ยวกับบุตรทั้งสองฝ่ายถ้ามีประสงค์ลง
หกเชิญช่องบริการเก้าค่ะ สามเชิญช่องบริการเก้าค่ะ
ภูมิใจที่เราได้มีทะเบียนสมรสผู้ใหญ่ยังไม่มี
ครับ สวัสดีครับวันนี้รู้สึก happy มากนะครับเอ่อได้มาจดทะเบียนที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ กับทางท่านปลัดเอ่อท่านอำเภอ ก็คือผมเนี่ยเดินทางมาจากกับแฟนเนี่ยจากจังหวัดพังงานะครับ เอ่อมารอที่นี่สามวันแล้ว เพราะว่าเอ่อได้ข่าวว่าที่จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยคือจะมีกิจกรรมแบบนี้แล้วก็เอ่อจะเป็นคู่แรกแล้วก็จะมีอะไรที่มอบให้ แล้วก็ทางท่านนายอำเภอท่านปลัดเนี่ยคือท่านมอบ สิ่งดีๆแล้วก็อวยพรความสุขให้ตลอดดูจากข่าวต่างๆ ที่ผ่านมาเมื่อเมื่อปีก่อนๆนะครับ รู้สึกว่าที่นี่จดทะเบียนแล้วเราจะมีความสุขนะครับอ่าน้องลองดูไหม
ก็ดีใจมากค่ะ
ครับ
ขอให้ชีวิต
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่งซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC ที วี Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน